สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของพันนิพาทุกๆท่านนะคะ วันนี้พันนิพาแววโคกสูงค่ะ ขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกนะคะ วันนี้พัชจะนำเสนอที่ดินสวยๆนะคะ ล้อมลวดหนามแล้วติดคอนกรีตนะคะประปาไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ อยู่ตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยค่ะ เพื่อนบ้านอบอุ่นนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวานะคะ ราคาพร้อมโอนหนึ่งล้านห้าแสนต่อรองได้นะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จค่ะ รับชมได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้จะติดคอนกรีตนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะคะ อ่า นี่คือหลักหมุดของเรา หลักหมุดนะคะ อยู่ตรงเสาแล้วก็ล้อมรั้วลวดหนาม รอบแปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวานะคะ ลวดหนามของเราเป็นเสาอัดแรงนะคะ เทปูนทุกเสาค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็นด้านหน้าของแปลงนะคะ ก็ตรงข้ามก็เป็นเพื่อนบ้าน เป็นชุมชนใหญ่นะคะ อยู่บ้านหนองว่านะคะ บ้านหนองว่าบ้านบุค่ะ อยู่คนละคุ้ม ชุมชนใหญ่มาก มีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ที่ดินกว้างมากค่ะ หน้ากว้างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างที่ใหญ่มาก หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวา ขายหนึ่งล้านห้าแสนพร้อมโอนนะคะ ต่อรองได้ ถมที่ดินเต็มแปลงแล้วค่ะ เดี๋ยวพัดพาดูด้านหน้านะคะ กว้างมาก แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ฮวงจุ้ยดีค่ะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ สินค้าตรงปกนะคะ หลักเขตชัดเจน สอบเขตแล้ว ล้อมรั้วลวดหนาม ให้ฟรีตลอดแนวของแปลงที่ดินรอบๆเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ ที่ดินถมเต็มพื้นที่เลยค่ะ ปกติเดิมก็จะเป็นที่ต่ำนะคะ ตัวนี้สามารถปลูกสร้างบ้านสวนได้สบายโดยที่ไม่ต้องถมค่ะ โทรเลยนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดห้าเก้าศูนย์แปด นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่นะคะ เสาไฟก็อยู่หน้าแปลง ประปาก็ต่อเข้าได้เลยนะคะ แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออก อยู่บ้านหนองว่านะคะ ตำบลด่านคล้า อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ห่างใบพัดเลี่ยงเมือง สองเก้าศูนย์ โคราชขอนแก่นนะคะ เพียง สามจุดห้า กมนะคะ ห่างมิตรภาพก็ประมาณ สี่จุดห้า กมนะคะ ห่างตัวเมืองโคราชก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าโลนะคะ วิ่งรถแป๊บเดียวค่ะ ถนนสะดวกสบาย ห่างจอหอ แปด กมนะคะ สวยค่ะ ถนนกว้าง มีแนวเขตชัดเจนนะคะ แปลงของเรา จะสุดตรงต้นตาลนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามแล้วจะมีบ่อเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สามารถทำเป็นวินเทจ ทำกระท่อมกลางน้ำได้นะคะ บ่อเล็กๆสวยๆค่ะ ไม่ กินเนื้อที่นะคะ ที่ดินของเราแนวเขตชัดเจน เอกสารถูกต้องนะคะ ไม่ติดภาระใดๆ ถือไปโอนได้เลยค่ะ ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาอำเภอโนนสูงนะคะ สวยครบจบและต่อรองได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนขายยกแปลงราคาเดียวนะคะ สนใจทักหาพัดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ ทักเลยนะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวาค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกสวยมาก เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างเกือบเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่า พัดถ่ายด้านหน้าให้ดู คือคือด้านไหนเนี่ย เดี๋ยวพัดจะพาเดินดูนะคะ เดี๋ยวพัดขออนุญาต อ่าแกะลวดหนามข้ามไปก่อนนะคะ ขอโทษนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เข้ามาได้แล้ว อ่า เดี๋ยวพัดจะพาชมด้านในนะคะ อ่า ตอนนี้พัดอยู่ด้านในเนาะ อ่า หน้าแปลงของเราก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ เขาจะอยู่บ้านสวนกัน เต็มไปหมดแต่ว่าไม่แออัดนะคะ เขาจะอยู่ที่ใครที่มัน เอ่อ ที่ดินแปลงนี้ ถมแล้วค่ะ ถมเต็มพื้นที่เลย ไม่ต้องถมเพิ่มอีกนะคะ สูงกว่าถนนคอนกรีตค่ะ เดี๋ยวพัชจะพาเดินไปดูสระน้ำนะคะ ก็คือ แต่งขอบสักหน่อยทำกระท่อมกระท่อมกลางน้ำ ไว้พักผ่อนได้นะคะ อ่า เกือบถึงแล้วค่ะ ตอนแรกพัดก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ เลยไม่ได้มาดูหลายวันยากขึ้นเนาะ เป็นหน้าแล้งด้วยเนาะ น้ำมันก็จะแห้งจะลดนะคะ ตอนแรกน้ำก็จะเต็มบ่อ เพราะว่า อ่า นี่คือบ่อนะคะ เนี่ยค่ะ มีปลาด้วย เนี่ยค่ะ คือบ่ออยู่ในที่ของเรานะคะ เห็นไหมสุดคูบ่อก็จะเป็นสุดแปลงที่ดิน มีโฉนดทุกมุมนะคะ สอบเขตแล้ว รังวัดแล้วนะคะ เนื้อที่ชัดเจนตามปกเลยค่ะ หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวาตัวนี้เราสามารถ อ่า ลอกเป็นบ่อสวยๆ และทำกระท่อมกลางน้ำ ไว้จิบกาแฟไว้พักผ่อนวันหยุดนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ ดินดีมาก อากาศดีค่ะ แปลงที่ดินของเรา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ช่วงนี้ก็สายๆหน่อยเนาะ แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางเดือนมีนา <laughs> ที่อากาศร้อนค่ะ แต่ว่ามีสินค้าสวยๆก็อยากจะให้ เอฟ ซี ดูนะคะ พันนิพาไม่ร้อนค่ะ นำเสนอที่ดินสวยๆนะคะ พัดยืนอยู่ท้ายแปลงนะคะ ล้อมรั้วลวดหนามรอบแปลงแนวเขตชัดเจน ตรงปกเอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะคะ หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวาค่ะ พร้อมออกภาษีโอนไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะคะ แล้วราคานี้ก็ต่อรองได้ด้วยค่ะ สนใจโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ พันนิภาแววโคกสูงค่ะ ซื้อขายที่ดินนครราชสีมาราคาถูกนะคะ ถ้าในทุนคนไหน เอฟ ซี คนไหนซื้อแล้วไม่มีเวลามาดูแลนะคะ พัดอาสาดูแลให้นะคะ เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ ดูแลหลังการขายค่ะ บริการหลังการขายเนาะ ทักเลยนะคะ ที่สวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ทักเลยนะคะ ล้านห้าต่อรองได้ค่ะ หนึ่งไร่หนึ่งงานแปดตารางวา เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะจ๊ะ แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศตะวันออกโทรเลยจ้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ สวัสดีค่ะ